สวัสดีค่ะ มาชงกาแฟกันนะคะ <coughs> กาแฟ เข้มข้นหวานมันสองแก้วนะคะ ใส่ครีมเทียมไปก่อนนะคะ สองแก้วเราจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่แปดช้อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรหวาน หวานมันนะคะ แฟนคลับขอหวานเราก็จัดไปตามความต้องการของแฟนคลับแล้วนะคะ สองแก้วเราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่สามช้อน ตามด้วยผงกาแฟนะคะ สองแก้วเราจะใช้ผงกาแฟที่ห้าช้อนนะคะ ตวงน้ำร้อนนะคะ แก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำร้อนแล้วเราก็ชงนะคะ ชงให้ ชงให้ครีมเทียมกับผงกาแฟแล้วก็น้ำตาลละลายดีนะคะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานสองแก้วเราใช้สี่ช้อนค่ะ นมข้นหวานสี่ช้อนนะคะ แล้วก็ชงค่ะ ใส่น้ำกาแฟที่เราชงลงไปค่ะ ราดด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันให้กับกาแฟของเรานะคะ ใส่ไปเลย ราดราดไปเลย ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ ต้องอร่อยเท่านั้น ต้องอร่อยเท่านั้น เสร็จแล้วค่ะ กาแฟหวานมันเข้มข้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ